แม่พอไหม แม่พอไหม
พร้อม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  เวียนแล้ว ไอ้ป๋าพร้อมไหมล่ะไอ้ป๋ากลัวไหม
ไม่กลัว
ไอ้ป๋าไหวไหม
ไหว
ไอ้ป๋าหันมาหน่อยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
แม่ถ่ายรูป พอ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  เอาจ้ะ
เอาหันมา
อืม
พอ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 
มีลิงด้วย
ค่ะ
<laughs> จับไว้ดีๆจับไว้ดี
เห็นไหมดูหลังเนี่ย
ๆ <laughs> สู้ไหวไหม
สายรู้ ฟ้าสายรู้
ทายโยทายโย
สาย
ขึ้นแล้ว
แม่แม่เดี๋ยวผมจะดูเองเพราะว่า
จับแน่นๆนะ ไม่เป็นไร <laughs>
ต่อไปคือเครื่องลำใหญ่แล้วนะแม่
ลำใหญ่แล้วนะแม่ มอสยังกล้าเลย ดูดูมีขอนใหญ่เลย
อ้าวพ่อต่อไปเนี่ย
เลยจับไว้แล้ว ไอ้นี้แหละของเสียวเลย <laughs>
เข้าอีกแล้ว ถือไม่พอ ไป
<laughs> มอนไหวหรือแม่ไม่ไหว
แม่ไม่ไหวแล้วลูก ลมเราสิพี่ว่ามันติดได้ ไม่ต้องจะไปเรื่องเดียว มาจะพูดเด้อ
<laughs> ใจกล้า <laughs> สุดยอดเลย ใจกล้าเลย อืม ผ่านด่านโหดเลย
ตามใช่ไหม